สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมวันนี้นะครับแมงกะบี้ก็พา FC นะครับมาดูผลงานนะครับของเมื่อวานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับที่เคยรกๆนะครับ แล้วก็มีทั้งหญ้ามีทั้งป่าครึ้มไปหมดนะฮะวันนี้นะครับ มาดูผลงานแล้วประทับใจครับทุกคนโล่งนะครับโล่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเขตที่ของเอ็มนะ ว่ามันตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนนะครับ ก็คือจากจุดข้างหน้านะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ยาวไปนู่นนะครับ FC นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ถนนคอนกรีตนะครับ ก็เปิดทางแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยป่ามันบังแล้วถนนมันเข้าได้นิดเดียวเนาะนะครับผม ตอนนี้โล่งนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับดินอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวค่อยปรับดินอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ท้องฟ้าครึมๆนะฮะ
อ่ะแอดแมงมีไม้อ่ะมีไม้เห็นหรือยัง
เห็นครับ
เออมันทำอะไรได้บ้างไม้อ่ะ
ไม้เราก็ทำเป็นเสาอะไรสักอย่างนะครับ
อืม
แต่ต้องดูนะครับ มันผุหรือยัง
อ๋อเหรอ
ถ้ามันใกล้ผุแล้วก็ทิ้งไป
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่ผุก็เอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้
โอเคเมื่อวานนี้ฝนมันไม่ได้ตกใช่ไหมเมื่อคืน
มันน่าจะตกช่วงคืนแหละเอ็มเดอร์เพราะว่าผมดูแล้วฝนน่าจะตกลงมา
เหรอ เออเหมือนน่าจะฝนตกนะ
ฝนตกลงมา
เพราะว่าเมื่อวานเรามาดูมันไม่เปียก
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้มันมีร่องรอยของน้ำกักขัง
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเอ็มไปดูทางนั้น
นะครับ FC ครับก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูไหลทางนะครับ ก็คือจากหน้ารั้วตรงนี้นะถ้าเราเล็งจากกล้องไปเนาะเนี่ยมันก็จะเห็นหญ้าพวกต้นไม้ที่มันโตแล้วมันเลยขึ้นมานะครับ เห็นตรงสายไฟฟ้าไหมนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเอ็มเดอร์เนี่ยจะไปธุระที่พังโคนก่อน ไปทำแอปโทรศัพท์นะครับ ก็เดี๋ยวตอนกลับมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถางเนาะนะครับ เพราะว่านี้รถไถไม่มานะ1วันนะครับ รถไถมาพรุ่งนี้เราก็ต้องหาอย่างอื่นทำนะครับ นี่นะครับ FC เดี๋ยวผมจะถางตรงนี้แหละ ถางตัดแต่งกิ่งไม้ที่มันเหลื่อมมานะครับ เอาแค่ข้างนอกครับ แล้วก็หญ้าพวกนี้เราก็ดายออกนะฮะ ไม้กงไม้กวาดนะครับ เราก็มีหมดเนาะนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอาดินพวกนี้ออกเนาะ เอาจอบขูดออกนะครับ ถนนจะได้สะอาดนะทุกคน อ่ะนะครับ ก็อันนี้เป็นมิเตอร์นะทุกคน มิเตอร์ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มิเตอร์เนี่ย ไม่ได้เสียอะไรหรอก อันนี้เป็นเสาปูนนะฮะ เป็นเสาปูนที่เอามาจากเมื่อวานนะครับ ก็มันมีทั้งแตกบ้างดีบ้างนะครับ ก็เห็นว่าป้าข้างบ้านเนี่ยเขาจะเอานะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นยังอยู่ที่เดิมนะครับ เขาก็ยังไม่ได้เอาไปนะทุกคนนะฮะ ก็อันนี้ เดี๋ยววันนี้จะถามให้แน่ชัดนะครับ ว่าจะเอาไหม เพราะว่าถ้าเอาอ่ะก็ให้ลากไปที่ของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เอาผมจะให้รถเนี่ย ดันเสาเนี่ยไปนู่นเลย ไปกองไว้กับไม้นู่นเลย FC นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ของคนอื่นครับ เรามากองไว้ชั่วคราวนะฮะ เจ้าของที่เขาไม่อยู่ยังเป็นป่าเหมือนกัน เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเหมือนกันนะครับ ที่หญ้าขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองถามดูเนาะนะครับ เมื่อวานทำทีท่าว่าจะเอาวันนี้ไม่รู้จะเอาหรือไม่เอาก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่เอาก็บอกตรงๆเนาะ FC เนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ จริงๆเมื่อวานนะผมกะจะให้รถไถอ่ะดันเอาไปไว้ตรงกองนู่นแล้วนะครับ เห็นเขาบอกว่าเขาจะเอาอ่ะ แต่ว่าเสาเก่าดีนะ FC ดียังไงครับ FC มาดูเหล็กครับ นี่นะครับ เสาที่แตกเนี่ย เหล็กเส้นใหญ่มากเลยนะนี่ เหล็กมีต้อง4เส้นนะ FC ใหญ่มากครับ คือเสาเนี่ยแข็งแรงแน่นอนครับ ผมบอกเลยเสาเก่าก็จริงแต่ว่าแข็งแรง อ่ะมันแข็งแรงแหละนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณกันนะ ก็เหมือนเมื่อคืนฝนมันตกลงมานะ ตรงนี้ก็มีร่องรอยของดินลูกรัง ก็แสดงว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ เขาเคยปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ เมื่อวานที่ผมดูนะครับ เขาก็ปลูกบ้านอยู่ประมาณตรงเนี้ย FC เนี่ยเสาปูนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่บริเวณน้ำประปาเนี่ยที่จำได้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำประปานะครับ ทุกคนที่เมื่อวานเนี่ยก๊อกมันหลุด พอหลุดปุ๊บน้ำพุ่งฮะน้ำพุ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะซื้ออุปกรณ์ประปามานะครับ แล้วก็จะทำการต่อนะครับ ต่อมิเตอร์ใหม่นะครับ FC จะทำการต่อมิเตอร์ใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็ที่ต่อใหม่เนี่ยก็ให้รู้ว่า เราจะได้มีน้ำใช้นะทุกคน นะครับ เวลามาที่จะได้แบบมีน้ำล้างมือนะครับ เนี่ย เราเห็นดินลูกรังเนี่ยเราก็รู้เลยว่าจุดบริเวณตรงนี้ เขาเอามาถมตรงบ้านแล้วก็ปลูกบ้านอยู่ แต่ตอนนี้เราจะปรับใหม่นะทุกคนนะปรับใหม่ นะครับ ก็เห็นเอ็มเดอร์ว่าไอ้ตรงริมริมน่ะริมริมบ้านน่ะ ที่มันต่ำเขาจะปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยทั้งสองด้านเลยนะ ด้านนี้ก็ปลูกกล้วยครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะทุกคนนะ เราก็ไม่รู้มะม่วงอะไรนะครับ แต่ว่ากิ่งสง่ามากเลยเนาะนะครับก็ผมคิดว่าแน่นอนนะครับ มะม่วงจะออกดวงเดือนประมาณ ไม่แน่ใจนะฮะปีใหม่ใช่ไหม มกรากุมภามีนาเมษาก็มีลูกแล้วนะครับ ผมคิดว่าแน่นอนครับ เขานะครับจะต้องออกลูกอย่างดกแน่นอนเพราะว่าป่ามันโล่งแล้ว มันไม่มีหญ้าหรือว่าต้นไม้อื่นนะครับมาแย่งอาหารนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะโตเต็มที่ อันนี้ป่ามันเพิ่งเปิดนะครับ ก็เลยแบบว่ายังมีความ ชุ่มนะครับของน้ำในดินอยู่นะครับเพราะว่า พวกหญ้าพวกต้นไม้ มันคุมดินอยู่ครับ FC พอคุมดินเนี่ย พวกดินพวกนี้มันไม่ได้เจอแสงแดดเลยนะมันก็เลยชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าแดดแรงๆนะสัก ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับ ดินมันก็จะแข็งนะครับดินก็จะแข็ง นะครับเวลารถเข้าออกก็จะได้ไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นเสานะฮะ เสาปูนต่อที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ เนี่ยแมคโครเขาเอามากองๆไว้อย่างเงี้ย FC นะครับ ไม้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ผุครับแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับสมมุติว่ากองไว้ประมาณสักครึ่งปีอะไรเงี้ยเนาะมันก็เริ่มเห็นละ แต่ประมาณปีนึงมันก็ไปหมดละ นะครับ นี่ครับเป็นต้นมะม่วงนะครับต้นที่4นะครับนี่ ต้นที่4นะครับ จริงๆมันมีมะม่วง5ต้น FC ผมนับจากข้างในอ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างในนะ ตรงนี้ก็เสียดายกอไผ่ครับเนี่ยเขาจกกอไผ่ออกอะนะครับ เพราะว่ามัน กีดขวางทางเนาะ แต่เมื่อวานได้ขอต้นกระท้อนเขาไว้นะ เนี่ย นะครับกระท้อนเนี่ยเราเป็นคนขอไว้นะครับ นี่ผมเดินมานะ เห็นว่าแมคโครเนี่ยเมื่อวานก็จะขุด นะครับขุดดินตรงนี้แหละแต่ไปมาแล้ว รถนะครับรถ6ล้อมันเข้ามาไม่ได้ครับ ดินมันอ่อนครับก็เลยกลับ ก็เลยยุติในการขุดดินไปถม นะครับแต่ว่าเอ็มเดอร์ก็มีดินอีกที่หนึ่งที่เขา กำลังจะขุดสระในนา นะครับ เขาให้ดินฟรีแต่ว่าเราต้องเสียเงินค่ารถ แมคโครที่ไปขุดแล้วก็ลากมานะครับ รู้สึกว่าเนี่ยแมคโครมันจกแล้วแหละ มันจกแล้วนะเนี่ยยังเป็นหลุมอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่า มันยังไม่ทันได้ขุดเนาะ นะครับ มันยังไม่ทันได้ขุด ก็เลยรถมันเข้ามาไม่ได้เนี่ยที่ผมบอกว่า สระได้น้อยก็คือสระนี้นะ FC นะครับเนี่ยนี่หนึ่งลูกนะ เนี่ยมันก็ผมไม่ลึกหรอก นะครับผมดูก็รู้แล้วว่ามันไม่ลึกนะเนี่ย มีจุดตรงนี้แล้วก็ เหมือนตรงข้างในมีอีกลูกหนึ่งน้อยๆนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะให้ รถไถเนี่ยเขาปรับให้ใหม่แล้วก็ ค่อยๆไถดินนะครับจาก อีกที่ลงอีกที่นะ FC เนาะ นะครับผมมันจะได้แบบว่า ไม่ต้องมีสระหรอกนะครับ จริงๆสระมีแค่ลูกเดียวก็พอแล้ว FC ก็คือจุดบริเวณตรงนี้ครับ จุดตรงนี้นะ ก็ จุดบริเวณตรงนี้ที่ต้นไม้มันล้มนะครับก็คือ จุดที่เขาจะจก เพิ่มขนาดของสระนั่นเอง นะครับ ก็ทำให้ต้นไม้มันล้มไปในสระเนาะก็เลยดูไม่ค่อยสวยนะครับ นะก็สรุปแล้ว เมื่อวานมันก็ขุดไม่ได้ นะครับแต่ว่าขอบ ผมดูจากขอบสระแล้วมันมีลูกรังอยู่นะ เนี่ยมันมีลูกรังอยู่ครับ คือ พวกรถแมคโครนะ FC เราก็ต้องคุมเขาให้ดีนะ บางทีเขาแบบว่า ตามอำเภอใจน่ะจกนู่นจกนี่นะ ครับทั้งที่เราไม่ได้บอกก็จกนั่นจกนี่ครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับเราต้องคอยบอกนะเนี่ย ถ้าเมื่อวานผมอยู่นะผมจะไม่ให้เขาเนี่ย มาขุดใกล้ขนาดนี้เลยนะ เพราะอะไรครับเพราะว่า คุณต้องเว้นระยะด้วยนะครับ ระยะรากไม้ด้วยถ้าคุณไปขุดใกล้รากไม้โดนตัดเนี่ย นะครับเดี๋ยวบางทีมันอาจจะ โค่นลงมานะครับเพราะว่าไปถูกรากมันนะครับ อันนี้ เนี่ยต้นนี้นะ FC นะครับฝนก็เหมือนทำท่าจะตกลงมานะ โอ้ไม่ทำท่าละ ฝนตกลงมาละ FC นะครับผม ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดไปปล่อยนะทุกคน วันนี้รถไถไม่มานะครับ ผมก็เลยมาถ่าย FC ได้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยว เอ็มเดอร์จะไปทำธุระที่พังโคนนะครับเดี๋ยว ช่วงบ่ายนะครับค่อยมาต่อ นะครับ ผมใส่รองเท้าแตะมามันก็ติดอยู่นะเพราะว่าฝนมันตกอ่ะ ดินมันแฉะครับ ดินมันแฉะเนี่ยฝนลงเม็ดละ ว่าจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูสักหน่อยฝนลงเม็ดซะแล้วนะ FC เอาละนะครับต้องรีบเข้าร่มแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าใส่รองเท้าแตะมันติดตีนครับ อันนี้โอ่งน้ำนะเมื่อวาน โอเคดินตรงนี้ดีครับ ก็ผมคิดว่าผมจะทำซุ้มตรงนี้นะ เนี่ย ทำซุ้ม เอาไว้นั่งหลบแดดก็ตรงประมาณต้นมะขามนี่แหละ นะครับระหว่างต้นมะขาม2ต้นนี่แหละครับ FC แล้วก็เอาแคร่มาวางนะผมมีแคร่ไม้ไผ่อยู่ก็คือ อยู่ทางด้านหน้านะครับแคร่ไม้ไผ่นะครับผม อันนี้เป็นเขตบริเวณ ริมรั้วนะครับเนี่ย นะครับเขตริมรั้วที่ติดกับบ้านของป้านะฮะ แต่บ้านป้าเนี่ยเขาเอาสังกะสีมาตีแล้วก็เอาไม้มาเป็นรั้วนะครับ พื้นที่ใหญ่โตครับทุกคนนะครับ ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ คือก็ต้องวางจุดที่ดีนะครับ นะครับแมงกะบี้ก็จะเดินขึ้นไปตรงถนนแล้วเพราะว่า ดินมันเปียกครับผม อยู่ตรงนี้ได้ไม่นานเดี๋ยวรองเท้ามันติด นี่ครับฝนก็ตกลงมาแล้วนะ ไปปล่อยครับ ไม่เป็นไรหรอก ฝนตกแบบนี้นะครับดินมันโล่งอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าแดดมันออกก็ ดินมันก็จะแห้งเองครับ น้ำฝนก็จะซึมลงดินลงไป แต่เมื่อวานมันโชคดีตรงที่ฝนไม่ตกครับทำงานสะดวก ถ้าฝนตกลงมาก็ทำงานยากเหมือนกันมันเละ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่ารองเท้าผมเนี่ยขี้ดินมันเต็มแล้วแหละ ค่อยๆเดินไปนะครับ อันนี้เป็นขอบถนนนะ FC เนี่ยขอบถนน เดี๋ยวผมเอาดินออกจากรองเท้าก่อน ฮึบอึ๊บนี่ไง นะครับบอกแล้วนะครับ ว่าผมเดินไปมันติดดินนะฮะ ติดรองเท้าครับ ก็ต้องเอาให้พื้นให้โอเคนะ FC เดี๋ยว ไปเหยียบรถเอ็มเดอร์เปื้อนอีก โอเค อันนี้ไก่ชาวบ้านนะ โอเคครับเดี๋ยวมิเตอร์เราจะต่อใหม่เนาะนะครับผม บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ก็ยังไงก็อย่าตกมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำงานไม่ได้นะครับเนี่ยผมจะได้มาถางป่า ไอ้ตรงข้างหน้านะครับ เก็บกวาดเลาะริมนะฮะ ตรงไหนที่มี ต้นหญ้าอะไรที่มันยังไม่ขาดผมก็จะเอา จอบมาดายนะเนี่ย จอบมาดายมาตัดค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มไป นะครับ โอเคครับ FC วันนี้แมงกะบี้ฟิล์มมันก็มาถ่ายให้ดู FC ดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนที่แมงกะบี้มาทำงานตรงนี้ก็จะ ถ่าย FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ